Diary Me คือภาคการจดบันทึกประวัติศาสตร์ ส่วนตัว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหาชุด ยำใหญ่ใส่ไอเดีย ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย เราเรียนรู้อะไรบ้างจากกาลสมัยของมนุษย์ บทเรียนอันทรงคุณค่า ให้ข้อคิดอะไรแก่เราในการดำเนินชีวิตในภายหน้า และเรากำลังจะได้รับบททดสอบอะไร ในยุคสมัยที่กำลังจะมาถึงนั้น คุณเคยคิดที่จะวางแผน เพื่อให้ชีวิตสวยงามกว่าที่เคยเป็นมา หรือจะแค่ใช้ชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์จนลมหายใจสุดท้าย เรามาร่วมกันบันทึกประวัติศาสตร์ ส่วนตัว แต่ทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลังกันเถอะ ทฤษฎีทางฮวงจุ้ยที่เรากำลังจะนำเสนอ ให้ใช้เป็นหลักในการจดบันทึกประวัติศาสตร์ ส่วนตัว คือวิชาดาวเหิน และวิชาทิศอสูร ทั้งวิชาดาวเหินและวิชาทิศอสูร จะให้ข้อมูลในแง่ของมิติด้านเวลาและพื้นที่ ช่วงเวลาที่จะให้ความสุขกับตัวเองคือเวลาที่เราเข้าใจโลก เพราะสิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกหลอมรวมเป็นอันเดียวกับธรรมชาติ ภาษาฮวงจุ้ยจะใช้คำเรียกที่ว่าการขี่กระแสความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง ภาษาสมัยใหม่จะใช้คำว่าลมใต้ปีกนั่นเอง
เราทุกคนต่างมีเวลาน้ำขึ้นเป็นของตนเอง หากเราสามารถใช้ประโยชน์จากเวลาดังกล่าว จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างง่ายดายและเบาสบาย เวลาน้ำขึ้น หรือก็คือเวลาที่พลังงานของเรามีอย่างล้นเหลือ ที่จะกระทำสิ่งที่มุ่งหวังจนสำเร็จได้โดยง่าย แล้วเราจะรับรู้และเข้าใจถึงเวลาทอง นี้ ก็ผ่านการจดบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัวนั่นเอง
คอนเซปต์ของยำใหญ่ใส่ไอเดีย ในส่วนของไอเดียก็คือการจด บันทึก ประวัติศาสตร์ ส่วนตัว เพื่อให้สามารถนำไป ประยุกต์ใช้ ในเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมต่อไป บันทึกเช่นไดอารี คุณค่า ความทรงจำ ประยุกต์ใช้เช่นเตรียมรับมือ แผนป้องกัน และเดดไลน์ เวลาคือจุดร่วมของเรื่องราวหรือเหตุการณ์และพื้นที่ ส่วนที่มาบรรจบกัน คือเวลาในการจด บันทึก เช่นบันทึกทางประวัติศาสตร์นั่นเอง
โครงสร้างของการจดบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัว มีเนื้อหาสี่ส่วน ดังนี้ เนื้อหาส่วนที่หนึ่งคือเวลาซึ่งจะบันทึกในรูปแบบของปาจื้อ เนื้อหาส่วนที่สองคือพื้นที่ซึ่งจะกล่าวถึงวิชาทิศอสูร เนื้อหาส่วนที่สามคือเรื่องราวของบุคคล ซึ่งช่วงแรกจะกล่าวถึงหกสิบเทพคุ้มครองดวงชะตา และเนื้อหาส่วนที่สี่คือข้อมูลเพิ่มเติม
เนื้อหาส่วนที่หนึ่งคือเวลาซึ่งจะบันทึกในรูปแบบของ ปาจื้อ
ต่อไปนี้คือตัวอย่างปาจื้อ ของวันจันทร์ที่หนึ่งกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี อี่ซื่อ เดือน เจียเซิน วัน กุยโย
สำหรับราศียามจะเว้นช่องว่างไว้ เพราะ หนึ่งยามเท่ากับสองชั่วโมง หมายความว่า จะมีสิบสองคู่อักษร ฟ้าดิน หรือสิบสองนักษัตรประจำยามนั่นเอง
ทฤษฎีทางฮวงจุ้ยที่เรากำลังจะนำเสนอ ให้ใช้เป็นหลักในการจดบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัว คือวิชาดาวเหินและวิชาทิศอสูร ทั้งวิชาดาวเหินและวิชาทิศอสูร จะให้ข้อมูลในแง่ของมิติด้านเวลาและพื้นที่
ทิศอสูร ดูเฉพาะกิ่งดินหรือนักษัตร ของปีเดือนวันและยามที่สนใจ ตัวอย่าง การหาทิศอสูรของวันจันทร์ที่หนึ่งกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทิศอสูรปี หาจากนักษัตรมะเสงอยู่กลุ่มนักษัตรธาตุทอง ดังนั้นพื้นที่ศัตรูคือพื้นที่ธาตุไม้ทิศตะวันออก ทิศอสูรเดือน หาจากนักษัตรวอกอยู่กลุ่มนักษัตรธาตุน้ำ ดังนั้นพื้นที่ศัตรูคือพื้นที่ธาตุไฟทิศใต้
ทิศอสูรวัน หาจากนักษัตรกาอยู่กลุ่มนักษัตรธาตุทอง ดังนั้นพื้นที่ศัตรูคือพื้นที่ธาตุไม้ทิศตะวันออก
ทิศอสูรยามของวันจันทร์ที่หนึ่งกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียงลำดับดังนี้
โครงสร้างของการจดบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัว มีเนื้อหาสี่ส่วน ดังนี้ เนื้อหาส่วนที่หนึ่งคือเวลาซึ่งจะบันทึกในรูปแบบของปาจื้อ เนื้อหาส่วนที่สองคือพื้นที่ซึ่งจะกล่าวถึงวิชาทิศอสูร เนื้อหาส่วนที่สามคือเรื่องราวของบุคคลซึ่งช่วงแรกจะกล่าวถึงหกสิบเทพคุ้มครองดวงชะตา และเนื้อหาส่วนที่สี่คือข้อมูลเพิ่มเติม ส่วนต่อไปที่จะอธิบาย เป็นเนื้อหาส่วนที่สามคือเรื่องราวของบุคคล โดยสนใจในเรื่องหกสิบเทพคุ้มครองดวงชะตาเป็นอย่างแรก
เปิดตำนานเทพท้ายสวย ที่มาของไทสวยเอียะ ชาวจีนที่นับถือลัทธิเต๋า จะมีประเพณีไหว้ตรุษจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การไหว้เทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตา ในช่วงเวลาของยามแรกของการเริ่มวันแรกของปีใหม่ คือเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาของวันสิ้นปี ตามปฏิทินจันทรคติจีน การไหว้เทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตานี้ แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเพณี และความเชื่อในโหราศาสตร์จีน เกี่ยวกับเทพเจ้าประจำหลักจับกระจื้อ การหมุนเวียนทั้งหกสิบรอบของเทพเจ้าประจำปีนักษัตร รวมถึง ความเชื่อในเทพยดา ผู้มีอิทธิพล ดลบันดาลชะตาชีวิตของมนุษย์ เช่นเดียวกับความเชื่อ ในเทพเจ้าที่ครองดาวเคราะห์ทั้งเจ็ดดวง ปักเต้าชิงจวิน และต่อมาพิธีกรรมนี้ ได้กลายเป็นประเพณีการไหว้เทพเจ้า คุ้มครองดวงชะตา หรือที่เราเรียกว่าไทสวยเอียะ ไทสวย ตามตัวอักษรจริงๆแล้ว หมายถึง อายุ คืออายุไขหรือชะตากำเนิดของเจ้าชะตา และ ไทสวยเอียะ ก็คือเทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตา โดยปกติแล้ว เทพท้ายสวยก็คือเทพเจ้าประจำปีนักษัตรในแต่ละปี ซึ่งแต่ละรอบจะมี สิบสอง ปีนักษัตร นับจาก ปีชวดหรือ จื้อ ฉลู ทิว ขาน อิง เถาะ เบ้า มะโรง ซิง มะเสง จี มะเมีย โง่ มะแม บี่ วอก ซิน ระกา อิ่ว จอ สุก กุล ไห ไปจนครบหนึ่งรอบคือ สิบสอง ปี ซึ่งในทางโหราศาสตร์จีน เรียกว่าราศีดินหรือตี้จือหรือนักษัตร และบวกกับราศีฟ้าหรือเทียนการ อีกหนึ่งรอบหรือสิบปี คือ กะ อีก เปี้ย เตง โบ กี้ เกิง ซิง ยิ้ม กุย หมุนรอบ และผสมธาตุรวมกับราศีดินหรือนักษัตร รวมเป็น หกสิบ รอบหรือ หกสิบ ปี การนับเช่นนี้ เป็นวิธีนับปฏิทินวันเดือนปีและเวลาของจีน มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ หรือสมัยพระเจ้าเหลือง
วิธีนับก็คือเริ่มนับเอาราศีฟ้าเป็นหลัก แล้วผสมกับราศีดิน เช่นกะราศีฟ้ารวมกับจื้อ แล้วจะเรียกปีนั้น ว่าปีกะจื้อ ส่วนปีต่อไป ก็เอาราศีฟ้าตัวที่สอง รวมกับราศีดินตัวที่สอง ก็จะได้เป็นปีอีกเที่ยว แล้วก็นับไปจนครบทั้งสองราศี ซึ่งก็จะได้หนึ่งรอบเท่ากับหกสิบปี ทำให้จำได้ง่าย ว่าปีนี้เป็นปีไหน จะไม่ซ้ำกันเลย และใช้นับต่อเนื่องยาวนานได้ เป็นพันๆปีจนถึงขณะนี้ เช่นปัจจุบันคือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกจี